เท่าที่ผมได้มีโอกาสสังเกตคุณอภิศักดิ์และสิ่งที่ผมทึ่งมากที่สุดเกี่ยวกับคุณอภิศักดิ์ก็คือว่า คุณอภิศักดิ์เนี่ยสามารถทำงานในสถาบัน ที่มีลักษณะสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันเลย และก็ประสบความสำเร็จ ในทุกสถาบัน แต่คุณอภิศักดิ์ก็สามารถทำงานได้สำเร็จทั้ง3แห่ง
ผมเป็นคนที่เสนอ รัฐมนตรีคลังว่าขอให้เอาคุณอภิศักดิ์มา เพราะว่าได้พิสูจน์แสดงฝีมือเป็นที่พิสูจน์แล้วที่นครหลวง ซึ่งก็ ต้องบอกว่า ไม่ผิดหวังเลย
ผมคิดว่าที่เป็นเช่นนี้ได้เพราะคุณอภิศักดิ์เป็นนักบริหารการเงินที่แท้จริง นะครับเป็นนักบริหารที่แท้จริง แล้วก็ เป็นคนตรงไปตรงมา แต่ก็เป็นคนที่ ไม่ก้าวร้าว ตรงไปตรงมาแต่สุภาพ คุณอภิศักดิ์เป็นคนที่รู้จักประนีประนอม ตราบใดที่ไม่เสียหลักการสำคัญไป
ซึ่งเมื่อก่อนนี้มีคนพูดกับผมบ่อยๆก่อนที่คุณอภิศักดิ์จะเข้ามาที่กรุงไทยก็คือว่าที่ธนาคารกรุงไทยนี่เป็นแหล่งปราบเซียน ผมว่า8 ปีที่คุณอภิศักดิ์อยู่ที่กรุงไทย ก็ไม่ได้โดนปราบเพราะว่าคุณอภิศักดิ์เป็นมนุษย์ธรรมดาไม่ได้เป็นเซียนนะครับ
ผลการตรวจ ของฝ่ายตรวจสอบธนาคารประเทศไทยที่มาตรวจสอบธนาคารกรุงไทยเนี่ยเห็นเลยว่าดีขึ้นทุกปีทุกปีหนี้ที่มีปัญหาลดลงนะฮะ คุณภาพของธนาคารดีขึ้น
คุณอภิศักดิ์เป็นทั้งคนเก่งและคนดี ซึ่งมีความเพียบพร้อมในเรื่องความรู้ความสามารถเก่งและดีก็คือมีความมุ่งมั่นอุตสาหะซื่อสัตย์สุจริตซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดนะครับ
เขาเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตแน่นอน เขาเป็นคนที่เกลียดสิ่งที่เรียกว่าคอร์รัปชันนะฮะ ในหมู่พวกในธนาคารด้วยกัน ก็นับถือคุณอภิศักดิ์มาก ถ้าจะจัดเรตติ้งในธนาคารคุณอภิศักดิ์นี่อันดับ หนึ่งๆเลยอันดับต้นๆของในธนาคารทั้งหมดของเมืองไทยในยุคที่คุณอภิศักดิ์อยู่เลยนะฮะ ตอนหลังก็ไม่ได้ตามมากแต่ว่าความที่ไม่มีข่าวร้ายเลยก็สรุปได้ว่าต้องดีนะฮะ
สำหรับอนาคตของคุณอภิศักดิ์เนี่ย ผมคิดว่าขณะนี้ทั้งใน แวดวง ภาคเอกชนภาคราชการ หรือแม้แต่ทางด้านการเมืองเองเนี่ย ก็ต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถคนเก่ง และมีประสบการณ์มีผลงานชัดเจน เยี่ยงคุณอภิศักดิ์เนี่ยอย่างอีกมากมายนะครับ ผมเชื่อว่า หลังจากคุณอภิศักดิ์ครบ เกษียณจากทางกรุงไทยก็คงไม่ หยุดนิ่งหรอกครับเพราะว่าคงจะมีคนทาบทามอีกเยอะเข้าไปทำงานนะครับ แล้วก็คิดว่าคุณอภิศักดิ์คงจะ ช่วยงานบ้านเมืองได้อีกเยอะในวัยคุณอภิศักดิ์อย่างนี้นะครับ
แม้กระทั่งคุณอภิศักดิ์จะเกษียณ หรือจะพ้นวาระจากธนาคารกรุงไทยไปแล้วก็ตามแต่ผมยังเชื่อว่าคุณอภิศักดิ์ ยังมีงานที่ต้องรอคุณอภิศักดิ์ทำอยู่นะครับเพราะอายุคุณอภิศักดิ์เองก็ยังไม่มากพอที่จะ และมีความสามารถขนาดนี้ก็ยังไม่น่าจะเกษียณ เพียงแต่ว่าอาจจะทำงานน้อยลง และได้มีโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยวเหมือนอย่างที่คุณอภิศักดิ์ได้เคย พูดกับผมเสมอมา
ผมว่าคุณอภิศักดิ์ก็จะเกษียณอายุ ด้วยความสบายใจนะคนเราพอเกษียณอายุไปจะกลับไปนึกถึงความหลัง นึกถึงสิ่งที่ตัวทำมา คุณอภิศักดิ์จะเป็นคนที่เกษียณอายุแต่ยังไม่แก่นะฮะเป็นคนเกษียณอายุที่มีความสุขพอนึกไปก็จะเห็นสิ่งที่ตัวทำแล้วมันดีไม่ได้เห็นสิ่งที่ตัวทำแล้วไม่ดีนะฮะ
ก็ขอให้ คุณอภิศักดิ์โชคดี ในชีวิตหลังการทำงานหนัก แต่ก็ขอให้ อุทิศตัวเพื่อสังคมต่อไปเพราะผมเชื่อว่า วงการเงินวงการธนาคารไทยยังต้องการคุณอภิศักดิ์อยู่
ผมว่าคุณพิศักดิ์คงพักสักพักหนึ่ง และในที่สุดคนก็คงจะมาดึงตัวไปทำนู่นทำนี่อีกนะฮะ คนเก่งก็อยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ
ขออำนวยอวยพรให้คุณอภิศักดิ์ จงโชคดีและก็ ขอให้มีบทบาทช่วยงานประเทศชาติต่อไปอย่างมีความสุขขอบคุณครับ